สวัสดีครับ ผมโมจี้ครับ
ผมเจอโบกิครับ
และนี่คือรายการเจ๊ก เบ่ง เส็งวันนี้เราจะมาแนะนำกล้องแต่ละยี่ห้อ จากผู้ที่ถ่ายรูป ใช้คำว่าใช้แต่ iPhone กดแชะจบแชะจบ วันนี้เราจะมารู้จักกับกล้อง DSRL วันนี้ LR ครับผม วันนี้เราจะมา
RL
ก็กล้องนะครับหลักๆสำหรับพวกผมจะเล่นกันก็มี
ยังคือ URL
Canon 1 คะแนนละ
นิคอน
1 คะแนนอีก
อีกหนึ่งคะแนนครับ
เราจะมารีวิวจาก Canon ก่อน 1 คะแนนเป็น 2 ใช้ก็ไม่ได้ยากเลยครับ
สองแล้วครับ
วิธีการถ่ายก็จะประมาณของมึงครับไม่ต้องกลัวกูมือไว ก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรเลยครับ
ใช้เป็นไม่มีเลย
เล่นมุกดิ
ข้อดีของกล้อง Canon นะครับก็
แกะได้ครับแกะได้
อีก1 คะแนน
อีกหนึ่งคะแนนแคนนอนสามแล้วครับ
อันนี้เปิดได้ไหมครับ
คนรีวิว
เปิดได้
รีวิวมั่วมาก
เปิดไง
ไม่เสีย
เป็นแง่สิ
ถอดนี่ก่อนเนี่ย
เฮียมึงเด่นกล้องสุดได้เย็นเลยนะ
เปิดก่อน
อันนี้กล้องใครเนี่ย
ตอนกู
อ๋อ
อ้าว
อันนี้กล้องคัดนานวลา วันนี้เราจะมาทำให้กล้องเขา
แคนนอนเสียแล้วครับ
ทำไมมันได้แค่นี้ครับมันคืออะไรครับ
มันระยะซูมได้แค่นี้
ต่อไปเป็นนิคอนนะครับ อันนี้เป็นนิคอน D 5200นะครับ
นี่
อันนี้คือปุ่มชาร์จแบตนะ เป็นรูปไฟฟ้า เราชาร์จแบตตรงนี้ไฟจะขึ้น ส่วนเลนส์ก็เหมือนกระจูผม
เปิดหัวเปิดหัว
เปิดมา
ไม่เรียกคะแนนหรอก
หัวใสเลยครับ
เออนิคอนอีกหนึ่งคะแนนนะครับถอดให้ด้วย
อันนี้ เป็นเลนส์นิคอน DX
DS 1855 ครับ
1855 มิลลิมิล และนี่ก็เลนส์ไม่รู้เลนส์แท้ไหมนะครับ นึกว่าหมุนไม่ได้หมุนได้ครับ
นิคอนอีกหนึ่งคะแนนครับเป็น 3เท่าครับ
และนี่คือถังขยะนะครับ กินโค้กกินอะไรเนี่ยสามารถทิ้งตรงนี้ได้เลย กล้องตัวนี้รองรับได้
นิคอนเป็น4แล้วครับ
ฮัลโหลครับ
มีนะครับผมจะพูดเรื่องกล้องเราข้ามได้เลย ตรงโหมดเราต้องดูโหมดด้วย นี่โหมด P Photographer S คือ Slow A
สโล
American Style
มาเล้าเรดิโอ
สโล
อ่ะ Adult Video โหมด Auto AUTO สีเขียว
โต้
อันนี้คือโหมด Scene SCENE Scene
กิน
อัน
ไปกินไอ้เหี้ย
นี้คือโหมดถ่ายเมียนะเป็นรูปผู้หญิงมีหมวก
ถ่ายเมีย ถ่ายเมีย
อันนี้คือโหมดถ่ายภูเขาครับเป็นรูปออกมาแล้ว
ยกกอง
ยก
กอง